ที่ชื่ออิ๋วโอนะคะ เพราะว่าอิ๋วโอเนี่ยเป็นคนเดียวคนแรกในโลกค่ะ เพราะไม่มีใครแล้วจะชื่ออิ๋วโอค่ะ และที่สำคัญค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิทยาการจัดการเอกนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเกษตรค่ะ เรียนเกี่ยวกับทางด้านวิทยุโทรทัศน์ค่ะ
ถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยเปรียบเสมือนสัตว์อะไรนะคะอิ๋วคิดว่าตัวเองเป็นกระต่ายค่ะ เพราะดูภายนอกเนี่ยกระต่ายเป็นสัตว์ที่แบบว่าบอบบางไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยภายใต้แววตาที่บ้องแบ๊วเนี่ยมันมีความเจ้าเล่ห์เพทุบายเยอะมาก ที่สำคัญค่ะ ถ้าเกิดไม่มีกระต่ายแล้วเนี่ยคุณจะมีสัญลักษณ์ Playboy ที่เจ้าเล่ห์ได้ด้วยเหรอคะอืมและที่สำคัญค่ะ กระต่ายมีจิตใจที่เข้มแข็งถึงแม้ว่าเขาจะตื่นตูมไปสักนิดนึงนะคะ และนี่ก็คือรายการ It's me อิ๋วโอ ค่ะ เรื่องราวของอิ๋วและความเป็นตัวตนของอิ๋วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับโปรไฟล์นี้ค่ะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าคิดว่าตัวเองทำได้ แน่นอนค่ะว่าคุณก็ทำได้จริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้อิ๋วลาไปก่อน ดูแลสุขภาพคุณและคนที่คุณรักด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ